สวัสดีแฟนๆชาวไทยทุกท่านค่ะ เมื่อวานนี้วันที่ เก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ได้มีการเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกเหตุการณ์สำคัญหนึ่งที่จะถูกบันทึกลงในความทรงจำของแฟนกีฬาทั้งประเทศเลยนะคะเพราะการเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่สง่างามที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์กีฬาอาเซียนเลยก็ว่าได้ เพราะนี่ไม่ใช่แค่พิธีเปิดธรรมดาค่ะ ไม่ใช่แค่การเดินขบวนของนักกีฬาที่หลายหมื่นคนตั้งตารอค่ะ แต่เป็นค่ำคืนที่มีบุคคลสำคัญผู้สร้างแรงสั่นสะเทือนในสนามทันทีที่พระองค์เสด็จปรากฏตัวค่ะ ในค่ำคืนวันที่ เก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พระราชินีแห่งประเทศไทยได้ทรงเข้าร่วมเดินขบวนด้วยพร้อมนำพลังใจไปยังนักกีฬาไทยและประชาชนทุกคนที่ส่งแรงเชียร์อย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ ตั้งแต่ช่วงบ่ายแก่ๆก่อนพิธีเปิดจะเริ่มขึ้นนะ บรรยากาศรอบสนามก็อบอวลไปด้วยความตื่นเต้นค่ะ ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ จนที่นั่งเนี่ยแทบจะไม่พอเลย แฟนๆชาวไทยเข้าไปร่วมชมพิธีเปิดกันแบบเยอะมากๆเลยนะคะ พอเข้าสู่ช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือช่วงหัวค่ำนะคะขบวนของนักกีฬาแต่ละประเทศนะคะก็เริ่มทยอยเดินเข้าสู่สนามทีละทีมทีละทีมเสียงเชียร์ดังขึ้นเป็นระยะระยะโดยเฉพาะเมื่อทีมไทยปรากฏตัวนักกีฬาทุกคนก็ยิ้มค่ะมองไปยังอัฒจันทร์ที่มีผู้ชมโบกธงชาติไทยโบกสะบัดคลื่นเป็นแนวยาวและช่วงที่ทำให้หลายคนเนี่ยประทับใจมากๆนะคะนั่นก็คือช่วงที่พระราชินีหันไปโบกพระหัตถ์ให้ทัพนักกีฬาไทยแล้วก็มาร่วมเดินขบวนกับนักกีฬาไทยด้วยตรงนี้ล่ะค่ะที่สร้างความปลื้มปิติใจให้กับประชาชนชาวไทยรวมไปถึงนักกีฬาไทยทุกคนด้วยบรรยากาศตอนนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นความมั่นใจแล้วก็แรงฮึกเหิมเลยนะคะสื่อต่างประเทศก็มีการรายงานค่ะว่านี่เป็นอีกระดับของพิธีเปิดซีเกมนะความร่วมมือระหว่างเทคโนโลยีความอลังการแล้วก็ภาพที่ราชินีนั้นลงมาร่วมขบวนกับนักกีฬาเนี่ยทำให้หลายๆชาติเขาประทับใจมากๆนะคะแฟนกีฬาชาวฟิลิปปินส์ค่ะบอกว่าไม่เคยเห็นพิธีเปิดซีเกมครั้งใดที่สร้างภาพจำได้เท่านี้มาก่อนนะคะแล้วแฟนอินโดนีเซียเขาก็บอกด้วยว่าโอ้โหราชินีของไทยนั้นงดงามมากๆและมีความเป็นกันเองอย่างที่สุดค่ะเมื่อขบวนเข้าสู่ช่วงไฮไลท์หลักนะคะก็มีสปอตไลท์ส่องไปยังราชินีดนตรีเพลงอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลงตัวเหมาะเจาะมากนะคะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ทุกคนนั้นประทับใจอย่างถึงที่สุดค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะที่พระราชินีนั้นทรงเดินนำขบวนบางคนก็เขียนว่านี่คือความงดงามของผู้นำที่แท้จริง บางคนก็ได้บอกด้วยนะคะว่าภาพนี้ทำให้รู้สึกอยากให้ไทยเป็นเจ้าภาพระดับเอเชียหรือโอลิมปิกในอนาคตเลย แฟนๆต่างชาติก็ประทับใจอย่างล้นหลามค่ะ โดยเฉพาะชาวสิงคโปร์และก็เวียดนามค่ะ ที่กล่าวชมว่าไทยนั้นยกระดับมาตรฐานซีเกมไปอีกขั้น ชาวฟิลิปปินส์บางคนบอกว่านี่คือพิธีเปิดที่ดีที่สุดเท่าที่เอ่อเท่าที่ไทยเคยทำมา หลายคนยอมรับว่าไทยเป็นเจ้าภาพที่มีมาตรฐานสูงที่สุดประเทศหนึ่งในอาเซียนตอนนี้ค่ะ ความยาวของพิธีเปิดทั้งหมดแม้จะกินเวลานานกว่า หนึ่ง ชั่วโมง แต่ทุกวินาทีนั้นค่อนข้างที่จะลื่นไหลเลยนะคะ ไม่มีช่วงไหนสะดุดทุกอย่างประสานกันอย่างสมบูรณ์ ระหว่างเทคโนโลยีแสงสีเสียง ทีมศิลป์ความสง่างามของพระราชินีนะคะ แล้วก็แฟนๆทุกท่านที่เข้าไปร่วมชมทำให้องค์ประกอบทุกอย่างมันลงตัวมากๆค่ะและนอกเหนือจากพิธีเปิดนะคะ มันก็จะเป็นการประกาศไปในตัวด้วยนะว่าไทยเรามีความพร้อมมากแค่ไหน พร้อมในฐานะเจ้าภาพ พร้อมในฐานะประเทศผู้นำด้านกีฬา และพร้อมที่จะผลักดันเยาวชนของชาติให้ก้าวสู่เวทีโลกต่อไป เหนือสิ่งอื่นใดค่ะ ความประทับใจที่พระราชินีร่วมเดินขบวนเปิดนั้นคือ ความใกล้ชิดความเป็นกันเองนะคะ แล้วก็ความอบอุ่นความเมตตาที่พระราชินีมอบให้กับนักกีฬาชาวไทยและทุกชาติที่เข้ามาร่วมแข่งขันกีฬาซีเกมค่ะ ถือว่าไทยเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพที่สมบูรณ์แบบจริงๆนะคะ เอาละค่ะ แฟนๆชาวไทยทุกท่านคิดเห็นกันว่าอย่างไร สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ